มีตังค์ซื้อสดซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ทำไมลูกค้ารายนี้ถึงเลือกวิสารออโต้คาร์ไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พึ่งวันนี้มารับรถสวยแล้วนะคะ
ค่ะ
ถามหน่อย รู้จักที่วิสารออโต้คาร์ได้ยังไง
ก็เห็นวิ่งผ่านมาแล้วก็เห็นเต็นท์ใหญ่ก็เลยสนใจเลยวิ่งเข้ามาดู
อ๋อ แล้วเป็นยังไงตอบโจทย์ไหมคะ
ตอบโจทย์แล้วคือชอบแล้วก็รถเดิมๆไม่ได้มีการแก้ไขอะไร
อ๋อ รถเดิมนะคะ
ใช
ด้วยชอบ่ด้วยสีด้วย
ใช่ส
รูปีร่างหน้าตาของเขาตอบโจทย์เราเลย
รูปร่างใช่ ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างได้ทดลองขับก่อนซื้อไหม
ทดลองขับก่อนซื้อแล้วทุกอย่างโอเคหมด
แล้ววันรับรถเป็นยังไงบ้าง สวยประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะสวย
สวยนะ
ค่ะ
แนะนำหน่อยว่ามีให้เลือกเยอะจริงๆสำหรับที่นี่มีให้เลือกทุกแบรนด์เลย ตอบโจทย์จริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
แนะนำหน่อย
ก็แนะนำให้มาที่วิสารออโต้คาร์นะคะเพราะว่ารถเยอะค่ะมีให้เลือกทุกแบรนด์ค่ะ
ใช่ ก็คืออย่างนี้ไม่ว่าจะสนใจจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดนะคะ โทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลยที่เบอร์ 0863030300 เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปปล่อยรถให้คุณพี่พึ่งก่อนนะ สวัสดีค่ะ